สวัสดีพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็มาพ้อรถเก๋งงามๆครับเอาเปาะหน่อยๆ นะครับ ผู้ใดมองหารุ่นนี้นะครับครับ ไปสบายสบายทางแคบๆทางน้อยๆก็ไปได้นะครับ Nissan March ทะเบียนบึงกาฬนะครับกก8557นะครับโอ้สวยทะเบียนสวยครับ เดี๋ยวสิรีวิวการ ขับได้ ปกตินะครับเอาครับไปจักบาทนี่ เอลโนแฟนเพจนะครับ <laughs> อาศัยเอลโนแฟนเพจนี่นะ ฟังเสียงครับพี่น้อง นี่ครับนี่ ทีเดียวติดนะครับ ครับได้ภาษีเต็มนะครับภาษีปี68รถคันนี้ ปีสูงนะครับ ปี556นะครับ Nissan March นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า ผู้ใดมองหารถไว้แต่ครับส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่าไปเหตุการณ์เหตุงาน ก็ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งคันนี้ครับพี่น้อง ระบบเกียร์ก็ ใช้ได้ทุกเกียร์นะครับไฟถอยแต่ว่า ขายตามสภาพนะครับ ไฟถอยนี่กระจกแตกนะครับ ต้องซื้อใส่ใหม่ ยางนี่ก็ <laughs> ตามสภาพอีหลีครับยางก็ดอกยางหมดแล้ว นะครับตามสภาพอีหลี นะครับ เบิ่งครับ ติดเชียงอยู่นะครับ ตามสภาพราคาเท่าใดก็
69,000ครับ
69,000ครับผู้ใดสนใจก็ลองโทรมา หรือว่ามาขับเบิ่งก่อนก็ได้นะครับว่ารถมันพร้อมใช้บ่แต่ว่าผมเบิ่งอยู่นี่รถ พร้อมใช้เลยนะครับ ใช้งานได้เลยคือซื้อไปก็ใช้ได้เลยนะครับบ่ต้องไปเฮ็ดหยังหรือว่าเราสิตกแต่งจักหน่อยก็ได้ นะครับหม้องใดมัน ตกหม้องใดมันหยังก็ แต่งไปจักหน่อย หม้องนี้เป็นอิหยังเนาะนี่คือออกมาจั่งซี้ มันบ่เข้า
ตามสภาพตามสภาพครับ
ตามสภาพตามสภาพอีหลีครับนี่ สีเดิมๆบางๆ ภาษีนะครับ มีใบมีเล่มนะครับ69,000นะครับหลังคา เบิ่งภายในครับบัดนี้เป็นเบาะ ผ้านะครับหรือว่าเบาะกำมะหยี่ นะครับเป็นเกียร์ กระปุกนะครับ เป็นเกียร์กระปุก นะครับ พวงมาลัย กระจกขึ้นด้วยไฟฟ้านะครับขึ้นลงด้วยไฟฟ้าทำงานบ่อ๋อทำงานอยู่ครับ ปกติ นี่ครับ ผู้ใดมองหารถ น้อยๆต่ออต่อออปออปอ ไว้ใส่ก็ลองพิจารณาเบิ่งขายตามสภาพ นะครับนี่ครับ
ล้ออะไรบ่มี
ล้ออะไรบ่มีนะครับเด้อบอกไว้ก่อน
ดอกยางหลังบ่มี
ดอกยางหลังก็ล้นอยู่นะครับเฮา
ฝาท้ายทางนี้แตก
ไฟเลี้ยวไฟหยังก็แตกอยู่แต่ว่าออกอยู่ไฟ หลอดไฟออกอยู่ เนี่ยเบิ่งดอกยางครับ ล้นบ่มีหม่องสิล้นแล้วสิได้เปลี่ยนอยู่ครับนี่ นะครับกระจกทางนี้ขึ้นลงได้บ่ ได้ปกตินะครับ นี่ ตามสภาพนะครับสภาพ รถ บ่ได้ตกแต่งอิหยังนะครับพี่น้องเข็มไม้ แล่นได้หลายปานใดแล้ว เนี่ยครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ แอร์เย็น แอร์กับระบบแอร์ก็ใช้ได้คือกันนะครับแอร์เย็นครับพี่น้อง ข้างในก็สะอาดสะอ้านดีครับ หลังคาก็มีตัวยันของหลวงพ่ออยู่ ครับเบิ่งเอาครับพี่น้อง น้อยๆครับ ให้ลูกให้หลานขี่ไปโรงเรียน ขี่ไปเรียนหนังสือหรือว่าอาจารย์อยากได้ก็ ติดต่อเอาแล้วเบิ่งห้องเครื่อง เสียงเคียงเงียบๆครับประหยัดประหยัด นะครับ
ปี 13โลลิตร
ปีใดก่อ
ปี54
ปี54นะครับ
ปี2013
ปี2013หรือว่าปี54นะครับเสียงเคียงเงียบๆครับใช้งานได้ปกตินะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง โอ้ กำลังรีวิวรถให้ ผู้สนใจก็ลองโทรติดต่อมาได้ครับพี่น้อง
แพง
นี่ครับ Nissan March นะครับ ระบบ ทำงานปกตินะครับเสียงเคียงเงียบๆเอาไว้ใส่ไว้ทะเลนตลาดตะลี่ ครับโอ้หน่อยดีงามครับราคา69,000นะครับสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรแต่ว่าล้อหน้านี่ดอกยางยังหลายอยู่นะครับล้อหน้าบ่ได้เปลี่ยนทั้งสองข้างนะครับดอกยางยังหลาย นะครับที่ได้เปลี่ยนตลอดหลัง อ้าว69,000ครับสนใจโทรมาครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องคำภิระแฟนเพจครับขอบคุณหลายๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับบ่ได้รีวิวโดนรถใช้งานได้ปกติครับขอบคุณครับ